อันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตากให้แห้งเลย อันนี้คือที่ขัดแล้วนะครับ ขัดแล้ว มองไม่ค่อยเห็นเลย นี่ เดี๋ยวเรามาดูตอนพ่นกันนะครับ พอแห้งแล้ว
ต่อไปนะครับ ก็เตรียมสีที่เราจะใช้พ่นเลยนะครับ ของผมก็ใช้เป็นตัวเลแลนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 800 นะครับ K800 สีทองแดง นะครับ ก็เลือกที่ตามชอบได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมจะไม่รองพื้นนะ เพราะว่าผมคิดว่าพื้นมันเดิมๆค่อนข้างดี แล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสถ้ามันจะได้สีที่อ่อนกว่านี้นะครับ ก็ผมใช้ 3 กระป๋องนะ แล้วก็ ใช้ตัวแลกเกอร์ของเลแลนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเคลือบเงา